ครับกราบสวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องนะครับของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง FC ครับก็มาต่องวดกันอีกคือเก่านะครับกับลาวพัฒนานะครับพี่น้อง FC ครับเซียนนาดีเฮ็ดสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง FC ยังแต่สิลงตัวเลขนะครับ ครับพี่น้อง FC ที่อยู่ในนอกกลุ่มนะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับ ที่เซียนนาดีบ่ได้วางตัวเลขคือจังอยู่ในกลุ่มเนาะ เพราะว่าอยู่ในกลุ่มเมื่อคืนนะครับ ครับพี่น้อง FC ก็ที่ โชคมันอยู่นะครับแต่ว่าก็บ่หลายเพราะว่าตัวเลขของเซียนนาดีมันหลุดมาหลายงวดเนาะพี่น้อง FC ครับที่เซียนนาดีเอาลงทางช่องนะครับ YouTube นะครับให้พี่น้องเฮานะครับ ก็ตัวเลขก็หลุดไปนะครับพี่น้อง FC ครับ เลขวิ่งเลขหลุดนะครับก็บ่เข้านะครับพี่น้อง FC ครับก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาอีกรอบ หนึ่งนะครับพี่น้อง FC ครับก่อนอื่นนะครับเฮามาเบิ่งผลหวยลาวออกซะก่อนเนาะพี่น้อง FC เนาะเฮาจังค่อยมาเบิ่งนะครับ ผลงานของเซียนนาดีที่ฟันลงในกลุ่มนะครับเมื่อคืนนะครับพี่น้อง FC ครับผลหวยลาวพัฒนาเลขที่ออกหนึ่งห้าสี่นะครับสองห้าสี่นะครับหนึ่งห้าสี่ สองห้าสี่นะครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้นะครับ <coughs> สิมาตัวใดนะครับ เอาเลขล่างนะครับเริ่มบอกพี่น้อง FC เฮานะครับสี่สองนะครับเด้อสี่สองนะครับ ครับพี่น้อง FC อยากเข้ากลุ่มนะครับ กลุ่มฟรีนะครับพี่น้อง FC ครับกลุ่มฟรีนะครับ ครับกลุ่มฟรีเด้อพี่น้อง FC นะครับบ่ได้ กลุ่มเสียตังค์ก็มีนะครับแต่ว่าบ่อยากให้พี่น้องเฮาเข้ากลุ่มเสียตังค์นะครับ ไล่ ตลอดชีพนะครับเนาะ ครับตลอดชีพก็ห้าร้อยนะครับ ครับ ไอ ดี ไลน์นะครับเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สองนะครับของเซียนนาดี add ไลน์เข้ามานะครับแล้วก็พิมพ์เบอร์โทรเข้าไปนะครับ ครับชื่อก็จะเด้งขึ้นเซียนนาดีก็สิกดรับเป็นเพื่อนนะครับพี่น้อง FC เข้ามาเป็นเพื่อนแล้วก็เซียนนาดีก็จะดึงเข้ากลุ่มนะครับ ครับฟันลงในกลุ่มเมื่อคืนครับพี่น้อง FC เสียดายเอาลง นอกกลุ่มให้พี่น้องเฮาอยู่นะครับ ครับเซียนนาดีฟันลงกลุ่มนะครับพี่น้อง FC แตกกระจุยเลยพี่น้อง FC นะครับ ครับรูดสองกับห้านะครับเน้นเน้นสองนะครับฟันสองห้านะครับเลขออก สี่สองนะครับเนาะ ส่วนสองหามาอยู่หลัก สิบกับหลักร้อยนะครับก็เลยบ่ได้เงินนะครับถ้าซื้อสองหานะครับตัวรูดสองนะครับเน้นๆนะครับ มาเต็มๆนะครับรูดสองกับห้านะครับอยู่นี่ เฉพาะอยู่ในกลุ่มนะครับพี่น้อง FC อันนี้กลุ่ม วี พี กลุ่ม ปกติก็มีนะครับกลุ่มธรรมดานะครับกลุ่ม เรียกง่ายๆว่ากลุ่มฟรีนะครับพี่น้อง FC กลุ่มฟรีกับตัวเลขตัวเดียวกัน ครับพี่น้อง FC อยากเข้าในกลุ่มก็ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้นะครับ ครับรอบนี้นะครับมาตามต่อนะครับลาวพัฒนาของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง FC เอาเรียกวิ่งเรียกรูดก่อนนะครับ <coughs> เอาชุดวินก่อนนะพี่น้อง FC ชุดวินนะครับ ชุดวินนะครับ ครับเจ็ดสองศูนย์สามนะครับชุดวินนะครับพี่น้อง FC ครับวิ่งลูดนะครับ เจ็ดกับสองนะครับพี่น้อง FC เม็ดเดียวนะครับ ครับการันตีนะครับมาแท้แน่นอนนะครับเจ็ดนะครับเลขวิ่งนะครับ เม็ดเดียวเจ็ดนะครับซื้ออะไรก็ได้นะครับขอให้มีเจ็ดคือกันนะพี่น้อง FC เอาสิมาปังอีกคือเก่าว่ายังในกลุ่มนะครับ โอ้ยลมแม่พี่น้อง FC พัดกระดาษปลิวไปเบิด <laughs> เน้นๆนะครับพี่น้อง FC เน้นๆเจ็ดสองนะครับ สองเจ็ด เอาเอาชุดเต็มให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับเนาะพี่น้อง FC ชุดเต็มนะครับ สองห้านะครับ สองเจ็ดนะครับพี่น้อง FC สองแปดนะครับ สองเก้านะครับพี่น้อง FC เอาชุดล่างนะครับพี่น้อง FC กันพลาดนะครับ ถ้ามาพลาดมานะครับมาก็คือหลักสามนะครับเนาะ โอ้ยลมลมลม ลมพัดกระดาษปิวนี้มาพี่น้อง FC เอาชุดเอาชุดกันนะครับพี่น้อง FC ตัวกันมีบ่หลายหางนะครับ ชุดตัวกันนะครับ สามห้าสี่ห้า ห้าห้านะครับพี่น้อง FC เอามีอยู่แค่นี้นะครับ อย่าเพิ่งแคปหน้าจอด้วยพี่น้องเสียยังพันแล้วนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง FC ครับให้พี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับต่องวดนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับมกราคมนะครับพี่น้อง FC สองห้าหกเจ็ดนะครับวิ่งรูดเจ็ดกับสองนะครับชุดวินนะครับเจ็ดสองศูนย์สามนะครับ เม็ดเดียวนะครับเจ็ดวิ่งนะครับวิ่งรูดเน้นๆนะครับ ครับตัวเน้นๆก็คือเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับพี่น้อง FC เน้นๆนะครับสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับ ชุดเต็มนะครับสองห้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้าชุดเต็มเด่นนะครับตัวกันนะครับมีสามห้าสี่ห้าห้าห้าครับพี่น้อง FC ครับพี่น้อง FC อยากเข้ากลุ่มนะครับอยู่ข้างล่างนะครับแคปหน้าจอไว้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับไปพี่น้องเข้าสุขุสุขคนนะครับ โชคมันไปน้ำกันนะครับ กับลาวพัฒนาของของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง FC ครับ อยู่ในกลุ่มนะครับเมื่อคืนนะครับ พี่น้อง FC ก็มีโชคมีหมานอยู่นะครับ แต่ก็บ่หลายนะครับเนาะ เพิ่งจะเริ่มต้นใหม่นะครับเพิ่งจะมาเข้าใหม่นะครับ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม